คุณผู้ชมครับเริ่มต้นเนี่ยพาไปดูเหตุแตกตื่นที่พัทยากันก่อนเพราะว่าที่นั่นอยู่ดีๆเนี่ยก็มีคนเร่ร่อนออกมาถือไม้เนี่ยตีหัวคนบาดเจ็บ
อืม
ซึ่งคนบาดเจ็บเนี่ยเขาก็ทำงานอยู่บริเวณนั้นนะครับเป็นนายประกันนะครับเอาไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนครับ
หนูเดี๋ยวไปดูรถเอาฝากไว้นี่ก่อนก็ได้รถรถของคนเจ็บ
เนี่ยเหตุการณ์นี้ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยนะครับบอกว่าเกิดเหตุคนเร่ร่อนใช้อาวุธเป็นไม้เนี่ยไล่ตีชาวบ้านมีคนบาดเจ็บด้วยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในซอยพระตำหนัก อยู่ในซอยที่ห้าตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับโดยทางกู้ภัยเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลทราบชื่อก็คือธนพลอายุสามสิบปีมีอาชีพเป็นนายประกันอุบัติเหตุของบริษัทหนึ่งก็ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะนะครับอยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลในพื้นที่เมืองพัทยาเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่เคลมประกันจากการเกิดอุบัติเหตุบนถนนครับระหว่างนั้นเนี่ยมีชายเร่ร่อนแต่งตัวมอมแมมแบบนี้ใช้ไม้เนี่ยตีเข้าที่ศีรษะจนได้รับบาดเจ็บ ภายหลังจากเกิดเหตุก็มีชาวบ้านบันทึกภาพวิดีโอบางส่วนเอาไว้ได้นะครับก่อนที่พลเมืองดีจะช่วยกันจับตัวชายคนดังกล่าวส่งทางตำรวจสภ.เมืองพัทยาเนี่ยโดนตีแบบนี้
อืม
ไปทำงานอยู่ดีๆซึ่งปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะที่พัทยานะครับแต่ว่าในพื้นที่เมืองก็ทั้งที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยลงพื้นที่ตรวจสอบอยู่บ่อยครั้งแล้วแต่ว่าไม่เคยแก้ปัญหาเหล่านี้ให้สูญสิ้นจากเมืองพัทยาไปได้เลย
อืม
นี่ฮะ คือถ้าเกิดเร่ร่อนปกติก็ไม่เป็นไรหรอกแต่พอมีเหตุแบบนี้ไปทำร้ายหรือบางทีคุ้มคลั่งแล้วทำให้เกิดความเสียหายก็เป็นเรื่องที่หลายคนกังวลใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ และคาดเดาเหตุการณ์ได้ยากจริงๆนะคะ
อืม
บางทีสิ่งรอบตัวเป็นอาวุธใน